สวัสดีครับ ผม Sinsae auto นะครับ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์แห่งตัวเลขครับ และฮวงจุ้ยชั้นสูง วันนี้ผมจะมาให้ความรู้ในชุดตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นะครับ เลข สามสิบสอง ครับ เลขเสน่ห์ครับ เป็นเลขที่มีเสน่ห์เหลือล้นเลยครับ เลขนี้ถ้าผู้ที่ต้องการมีคู่นะครับ หรือพูดง่ายๆคืออยากมีแฟน หรือพูดง่ายๆคือรถด่วนรถด่วนขบวนสุดท้ายครับ เลขนี้ครับจะทำให้คนคนนั้นมีเสน่ห์เขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์แบบน้ำมันพรายทีเดียว หมายความว่าถ้าใช้คู่นี้ครับ บุคคลที่โสดมีโอกาสได้แต่งงานสูงเลยนะครับ และที่สำคัญจะยิ่งเป็นเพิ่มเสน่ห์ให้กับความน่าหลงใหลของตัวคุณ คนที่ใช้เลขนี้ครับ จะต้องใช้อย่างมีสตินะครับ เพราะว่าตัวเลขนี้มันเป็นตัวเลขเสน่ห์ที่แรงมาก และตัวเลขนี้ครับจะไม่ค่อยเหมาะกับผู้ชายนะครับ จะเหมาะกับผู้หญิงใช้เท่านั้น เพราะว่าถ้าผู้ชายใช้ครับจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามหรือรักสามเศร้านั่นเอง ตัวเลขครับไม่มีดีที่สุดหรือร้ายที่สุดนะครับ มีแต่ตัวเลขที่เหมาะกับคนคนนั้นหรือไม่ หากใช้ตัวเลขที่เหมาะสมแล้วเนี่ยจะยิ่งส่งเสริมดวงชะตานะครับ แล้วคนที่ใช้ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ ผมเป็น Sinsae auto ไม่สนับสนุนให้เอาตัวเลขไปเล่นการพนันนะครับ ชอบกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ